หนึ่งสองสามเคจับ
โอ้ครับ ตรงนี้จ้ะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ไปเลย
ยัง
โอเค
ไปยัง
ไปเลย
ไปเลย
อ่า ถามงานแต่งแม่แอนที่เราขับรถไปร่วมงานด้วย
ครับ
เป็นยังไงบ้างเขา request มาหรือว่ายังไง
อ๋อก็เป็นแผนที่เราวางแผนกันไว้อยู่แล้วครับแล้วก็พอดีไปผมก็เลยมีหน้าที่ต้องเอารถไปเข้าฉากครับของงานแต่งแม่แอนครับ
อ่า
แต่ว่ารถมัน
ไม่รักดีเหรอ
ดื้อครับมันดื้อนิดนึงครับ
อ่า
ครับ มันก็ดับอยู่กลางทางด่วนครับเขาก็พยายาม สตาร์ทเขาอะไรเงี้ยครับแล้วสักพักเหมือนเขา ตื่นครับเขากลับมาครับ
อ๋อตอนแรกเขาใจเย็นอยู่
เขาหลับไปเลยครับเขาหลับไปเลยผมก็เลยพยายามปลุกเขาคุยกับเขามานะลูกงานแต่งแม่แอนลูกอย่าเสียหน้านะลูก
เอาเหรอ อ่า
ผมก็สตาร์ทไม่ติด
ย้อนกลับไปนั่นคือแม่แอน request มาว่าอยากให้มันอยู่ในซีนนะหรือว่าโอ้บอกว่าถ้ามันมีอันนี้เข้าไปมันจะดูแบบ
ก็ช่วยกันด้วยครับก็อยากจะเอาไปให้แม่แอนด้วย
อ่า
แล้วก็แม่แอนก็ชอบคันนี้อะไรเงี้ย
อ่าแล้วก่อนหน้านั้นมีการ test แล้วสตาร์ทกันไหมว่ามันติดไม่ติดก่อนถึงวันงาน
test ทุกวันติดทุกวัน
อ่าเออ
แต่มันมาหลับวันนี้
อ่า
แต่มันก็กลับมาครับก็โชคดีครับที่เขาหายงอนแล้วเขาก็ผมก็พาเขาไปได้
อ่า
ตอนแรกตกใจไหมพี่โอที่แบบ
ตกใจมากครับเพราะว่าอยู่กลางทางด่วนคนเต็มไปหมดเลย
อ่าแล้วมันเปิดประทุนด้วย
เปิดประทุนด้วยครับ
เราสองคนเนี่ยเรากับสองคนยังไงบ้างมันเลิ่กลั่กไหม
ตอนแรกผมอยู่คนเดียวครับน้องจันจิไม่อยู่ครับ
อ่า
ก็ ทำอะไรไม่ได้ครับพยายามคุยกับเขานะครับดูเช็คอะไรเขามีอะไรรั่วไหมอะไรเงี้ย
เออ
เข้าฉากทันใช่ไหมคะเข้าหวังเข้าซีน
ทันครับทันครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ขับอยู่ครับ
ตอนนั้นโอ้รู้สึกยังไงบ้างพอมันเสียรถมันเลิ่กลั่กยังไงด้วยความที่เรารักรถเราก็รัก
มันเป็นเรื่องปกติของโอ้อยู่แล้วครับการที่เขารถเก่าเขางอนหรือว่าเขาเสียอะไรเงี้ยก็หาวิธีแก้ครับถ้าไม่ได้จริงๆผมก็เตรียมรถสไลด์ไปแล้วสไลด์ไปที่งาน
อ๋อ
ก็ทำไมเราถึงตัดสินใจขับไปด้วยทำไมเราถึงว่าไม่เอาสายขับ สายไป
เอาเราตัวจริงอะเราต้องขับสิ
เออ เออ
เราสไลด์ไม่ได้
เออ
ก็แต่เกือบสไลด์แล้ว
แต่ทันเนาะ
ใช่
ไม่มันแล้วพอมันสตาร์ทติดครั้งหนึ่งมันเพราะอะไรหรือว่าปล่อยสักพักหนึ่งแล้วค่อยให้มันขึ้นมาเอง
ไม่รู้เลยครับไม่รู้เขาเป็นไร
เออมันเลิ่กลั่กมันทุกวันที่เราเป็นมาริโอนะแล้วรถเสียบนทางด่วนมันมีแค่ในละครนะที่เราในชีวิตจริง
จริงจริง
ในชีวิตจริงมันเยอะกว่าในละครอีกครับแล้วก็มันเป็นอยู่ทุกมุมเมืองเลยครับ
เออ
พี่จันจิก็ได้เดินทาง
เดินทางมาหาซื้อกาแฟมาให้
แล้วก็นั่งในรถกำลังใจให้ด้วยกันเหรอ
ใช่ครับก็นั่งใจร่มๆนะ
แต่แดดมันร้อนนะ
แดดร้อนครับ
เออจริงๆมันมี moment เคยไหมที่ให้จันจิมันเคยเข็ดมันเคยมีใช่ไหม
มีครับมี
เออ ครั้งนี้เขาได้เข็นไหมครับ
ครั้งนี้เขาไม่ได้เข็นนะครับ
เอาไม่เข็น
ครับผมเดี๋ยวเสียชื่อคือตาติด
บางคนเขาแอบแซวไปว่าโอ๊ยเอ็นดูจันจิอะไรอย่างเงี้ยบางทีต้องแบบ เข็นรถอันเนี้ยไปตากแดดเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยสงสารน้อง
ใช่ครับ สงสารครับบางทีแต่ผมก็สงสารตัวเองด้วยแล้วก็สงสารคนรอบข้างด้วย แต่ก็คือเราใจเรารักไงครับ
รู้สึกดีแค่ไหนครับที่พี่จันจิพร้อมที่จะลุยทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม
คือบางทีก็ไม่อยากให้เขามาเจออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าบางทีมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับมัน
อืม แต่ชุดที่ไปร่วมงานมันดูไม่เอื้อกับทางด่วนทั้งคู่เลยเนอะ
โอ้โหครับ มันเต็มที่เลยครับใส่สูท
เออมันใช้เวลานานมากบนทางด่วนที่กว่ามันจะติดอะ
มาครึ่งชั่วโมงครับ
โอ้โห แล้วตอนนั้นมีแผนสำรองมา
คือรอน้องเขาจับอยู่
ตอนนั้นมีคนแถวแถวทางด่วนครับน่ารักมากเขาก็เดินมาแบบ เข็นกระตุกได้ไหมพี่ผมบอกกระตุกไม่ได้เขาก็เลยเอากล่องมาเขียนว่ารถเสียอะไรเงี้ยมาวางไว้บนหลังรถ รักมากใช่ครับน่ารักมากครับ
เซฟให้เรานู่นนี่นั่น
ใจคนไทยเนาะพี่เนาะ
ครับก็ขอบคุณพี่ๆที่อยู่ใต้ทางด่วนตรงนั้นด้วยนะครับ
เออ
ถ้าไม่ได้พี่จะเสร็จเลย
แต่ยืนยันว่าเราก็ยังสู้ไปกับมันไม่มีการที่แบบว่าเข็ด
ไม่เข็ดครับวันนั้นไม่ได้เข็ดนะครับ
หมายถึงเข็ดกับรถเก่า
อ๋อเข็ด ไม่เข็ดครับ
แม้เสียงรอบข้างจะบอกเราว่า
พอเหอะ
เออ
แต่เราไม่พอ
รถตู้เอ่ยรถอันนี้เอ่ย
รถเต่าครับ
รถเต่าเอ่ยเออ
มันเป็นเสน่ห์ครับครับผมตอนมันพัง เราก็จะรู้ว่าเอ๊ะพังตรงนี้นะอะไรเงี้ยครับ
ตอนนั้นมีอารมณ์เสียไหมโอ้หรือว่ามองโลกในแง่ดีตลอดเลยว่าเดี๋ยวมันก็มา
คือ ผมก็พยายามซ่อมครับตอนนั้นก็โทรหาช่างอะไรเงี้ยครับก็ดึงสายดึงมั่วไปหมดครับดึงออกมาเอ๊ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย
เออ
ใส่กลับไม่ถูกครับ
เออ
พูดถึงบรรยากาศงานเนี่ยค่ะพี่จันจิก็
เปลี่ยนกลับมาเปลี่ยนชุดทันใช่ไหมเราต้องมาเปลี่ยนชุดด้วยใช่ไหม
อ๋อเอาไปเปลี่ยนที่งานครับก็ทันอยู่ครับ
พี่จันจิก็ได้
เป็นไงบ้างกับบรรยากาศของแม่แอน
โอ้งานบรรยากาศงานแต่งของแม่แอนก็ดีมากๆครับมีแบบเหล่าศิลปินมี เด็กๆใน ที่เป็นสนิทกันในวงการมากันเยอะมากครับก็แบบมีทั้งผู้ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นงานที่แบบอบอุ่นน่ารักมากครับ
ซึ่งเป็นอีกงานหนึ่ง
จ้ะ
ที่พี่จันจิได้ดอกไม้
ซีนนั้นยังไง
อีกแล้ว
อ๋อ
ซีนที่ถ่ายรูปรวมแล้วก็ถือดอกไม้อ่ะ
อ๋อจริงๆครับผมก็น้องก็ได้ดอกไม้ครับแต่ครับ
มันจะมีซีน
แต่น้องไม่ได้ได้โดยตรงอีกคนนึงได้แล้วเขาเอามายัดมือน้อง
ยัดมือน้องเหรออ๋อกลัวน้องจะเสียตำแหน่งกับการที่มือเหนียวใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ ใช
เขาได้ฉายานี้มาตั้งหลายปีแล้ว
่ ใช่ครับก็เลยก็ต้องตำแหน่งต้องคงอยู่
ไม่มีการแบบปฏิเสธบ้างหรอแบบว่าแบบต้องยามาอย่างนี้
ผมกำลังดูรถอยู่รถจะกลับบ้านได้ไหม น้องเขาก็ไปรับดอกไม้ผมก็ไปดูรถต่อ
รับแล้วก็ยืน standby รอเพื่อจะถ่ายรูปรวมกับแม่แอน
รอว่าเอ๊ะเดี๋ยวจบงานเราต้องกลับบ้านให้ได้นะอะไรเงี้ยครับ
แต่ตอนนั้นคนในงานเขาแซวกันอะไรอย่างเงี้ยเราได้ยินไหมตอนนั้น
ผมกำลังซ่อมรถอยู่
อ๋อ
ใช่
มารู้ตอนหลัง
มารู้ตอนหลังครับ
โอ้คิดว่ามันเป็นอาถรรพ์นะเขาได้หลายเพราะปกติบอกว่าสามช่อต้องแต่งแล้วแต่เนี่ย
อาถรรพ์เลยเหรอ
หมายถึงว่าสามช่อต้องได้แต่งแล้วแต่เนี่ยมันน่าจะเป็น10แล้วมั้ง
น่าจะเป็นโหลแล้ว
เขารับได้อีกครับเขาโอเคเขา happy แต่คือมันก็เป็นแบบกิมมิกอะไรเงี้ยสนุกสนุกอะไรเงี้ยครับอย่างงานนี้ก็น้องก็ไม่ได้ได้หรอกแต่ว่าคนก็แบบอยากเล่นแกล้งน้องอย่างเงี้ย
เออ
แสดงว่าก็เป็น signature ของพี่จันจิ ว่าเวลาจะไปงานแต่งเนี่ยต้องมีดอกไม้ติดไม้ติดมือตลอดเลย
อืม <laughs> ใช่ครับแล้วก็เขาแบบไม่รู้ครับดอกไม้ลอยไปหาเขาตลอด
โอ้มีแรงดึงดูดเหรอ
ไม่รู้มันลอยไปหาเขาตลอดครับ
ไม่ต้องการไม่ต้องกระโดดเซตอะไรอย่างงี้ไม่ต้องใช่ไหม
เขาไม่ต้องยืนอย่างนี้ก็เข้าเลย
ดอกไม้วิ่งเข้าหา ไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปแรกๆอ่ะที่พอไปเข้ามือเขาโอ้มีใจหวั่นมีหวั่นไหวนะว่า มันต้องแต่งเหรอหรือว่าต้องยังไงมาหรือว่ายังไงตอนแรกๆที่เขาได้อ่ะ
อีกแล้วเหรออะไรอย่างงี้
ก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกครับก็คือเราก็ happy อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออก็แบบสนุกอะไรเงี้ยน้องก็เป็นคนที่แบบไปงานเขาก็อยากให้งานสนุกอะไรเงี้ยน้องเขาก็เต็มที่บางทีการที่มารับดอกไม้เงี้ยบางคนเขาอายเขาเขินไม่ค่อยออกมากันอะไรเงี้ยแต่น้องก็จะแบบ
อ๋อ ไม่อายเหรอ
ไม่อายไม่ได้คือไม่ใช่ว่าไม่อายแต่คืออยากให้งานสนุกครับ
เออ entertain
อยากให้งานสนุกอะไรเงี้ยอยากให้แบบเออคนเฮฮาสนุกกันอะไรเงี้ย
เออไม่งั้นพี่ถามหลังไมค์พอเขาได้มาเขาเอาไปเก็บไว้ไหนอ่ะ
ไม่ เขาก็คงเอาก็รอมันแห้งอะคงจะต้องทิ้งมันนะครับพี่คงไม่ได้เก็บไปถึงสุดหรอกครับ
อ๋อ แต่ว่าเก็บไว้ <laughs> แต่ว่าที่ในไทยก็มีแล้วที่มิวนิกต่างประเทศก็มีคนเอาดอกไม้มาให้พี่จันจิเหมือนกันใช่ไหม
ต่างประเทศ
ที่มิวนิก
ใช่ใช่ใช่
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
ที่ไปเที่ยว ที่ไปเที่ยว
มีคนเดิน
ใช่ครับ
ล่าสุด
มาให้
ใช่ครับ
ตอนนั้นคือเขารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าพี่จันจิเหมาะกับดอกไม้เขาเลยเอามาให้ตอนนั้น
ไม่ครับเขาเป็นคนไทยที่อยู่ที่มิวนิกครับแล้วเขาขายดอกไม้อยู่เขาก็เลยเอามาให้ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
อ่ะเขาจำนะเขาจำจันจิได้
เขาจำได้
เขาจำได้เขารู้จักน้องอ่ะเป็นแฟนคลับน้อง
อ๋อเหรอ
ครับ
เรามีหึงหึงห่วงไหมคะ
ไม่เขาเป็นผู้หญิงนะจ๊ะที่เอามาให้
อ๋อ เราไม่รู้ไงพี่
<laughs> ใช่ใช่ ครับ
คนสวยๆต้องเหมาะกับอะไรงามๆใช่ไหมคะดอกไม้อย่างนั้น
ใช่จ้ะ ก็ happy อะเขาน่ารักมาก
ทริปนั้นก็เป็นยังไงคะ happy ดีทริป
ชิปหวานไหมคะชิปหวานไหมคะ
ทริปก็ happy มากครับผมก็แบบได้มีโอกาสเดินทางไปกับแม่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้กับคุณแม่ของเรา
ใช่พ่อแม่ของผมครับ
ทางพี่จันจิ ทางพี่จันจิ
แล้วก็เดินจีไปด้วยครับ
ทริปนั้นมันเติมพลังให้กับเราอย่างไรบ้าง
ก็ผมเป็นความฝันผมอยู่แล้วผมอยากไปเที่ยวมันอยากไปทัวร์ไปเที่ยวในที่ที่เราแบบที่ที่พ่อผมอยู่หรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยมีโอกาสคราวนี้ก็ว่างก็เลยได้ไปครับ
พี่จันจิสร้างตำนานเลยไหมคะในนั้น
ไม่มีตำนานอะไรใช่ครับก็
ไม่มีเนาะ
happy เที่ยวกันด้วยดีครับ
ถ้างั้นขออนุญาตถามเรื่องหนึ่งแล้วกันค่ะตอนนี้ที่พี่จันจิได้ตัด
พี่ก็ถือเรา
ไปว่าเวลาจะบอกเองว่าเราเหมาะกับใครอะไรยังไง
เขาโพสต์เหมือนตัดพ้อนิดๆอ่ะแบบว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมมาให้มันเวลาเป็น
ทางเฟซบุ๊ก
อันนี้
ตัวตัดสินอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อครับ
คนก็เข้าไปให้กำลังใจแล้วก็แบบโยง่มาว่าเกี่ยวกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช
อ๋อครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้แต่ก็เป็นกำลังใจให้น้องอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออถ้าน้องเขาเครียดนะ
เพราะช่วงนี้เขาโดนแบบนี้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราแบบฮิวใจยังไงเขาบ้าง
คอมเมนต์อะไรเงี้ยเหรอ
เอาคอมเมนต์โซเชียลอ่ะ
ก็พยายามบอกเขาครับว่าอย่าไปคิดมากอะไรเงี้ยแต่บางทีคอมเมนต์ก็แรงเหลือเกินก็อยากจะบอกคอมเมนต์ด้วยว่าเออบางทีก็เบาๆหน่อย
จริงๆก็บอกคนที่คอมเมนต์มาเนาะ
เออ
ใช่ครับเพราะว่าบางทีการคอมเมนต์มัน บางทีมันรุนแรงเนาะหรือว่ามันควรจะมี limit นิดนึงครับการที่เราคอมเมนต์ใคร
อ่ะ
ค่ะจริง
เราก็ไม่อยากให้คนอื่นมาคอมเมนต์เราแรงๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอมเมนต์คนอื่นน่ารักน่ารักด้วย
จริงๆเขามีมาหน่อยใส่เรามาหรือมีมาเล่าให้เราฟังไหมว่าเออเจออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาเจอประจำอะครับเขาก็คงมีการตัดพ้ออะไรอย่างเงี้ยบ้างเหรอ
ดูช่วงสัปดาห์ที่
เขาทำงานเยอะมากเลยครับแล้วก็ตอนนี้เขามีแบรนด์ของเขาด้วยนะครับแบรนด์
อ่า
เสื้อของเขาแบรนด์กระเป๋าอะไรเงี้ยเขาก็คงอาจจะ งานเยอะครับแล้วก็อาจจะเครียดด้วยอะไรเงี้ย
สิ่งที่ทำให้เขามีกำลังใจกลับมาได้ค่ะ
กำลังใจก็คือไปซื้อกระเป๋าเขาแล้วก็ไปอุดหนุนเสื้อเขาอ่ะอันเนี้ยจะดีมาก
จะต้องไป support ทางเขา
ใช่
แล้วสิ่งที่เรามอบให้พี่จันจิล่ะคะทำให้เขาแบบยิ้มได้คืออะไร
ก็จริงๆน้องเป็นคนสบายๆง่ายๆครับก็แบบเราไปเที่ยวกันแบบหรือไปดูหนังอะไรเงี้ยก็ happy แล้วครับ
เขาเป็นคนที่ซีเรียสกับสิ่งเหล่านี้นานแค่ไหนครับพี่โอ
ซีเรียสกับพวกคอมเมนต์เหรอ
กับ คอมเมนต์อะไรแบบเนี้ย
ผมว่านานแล้วล่ะครับเพราะว่ามันก็มีคนที่แบบว่าคอยคอมเมนต์แบบในเชิงลบอะไรเงี้ย
เกี่ยวกับโพสต์ล่าสุดพี่โอได้เห็นไหมคะ ที่จันจิโพสต์ล่าสุดเนี่ยค่ะ
อันไหนนะจ๊ะ
ที่มีการพูดสุดท้ายได้เห็นไหม
อืมใช่
อ๋อครับก็อาจจะผมว่าก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผมก็ได้อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้
แต่มันก็มีแบบว่าหลาย ๆ คนชมว่าก่อนหน้านี้เขาจะเจอเขาโดนดราม่าหนักมาอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้คือเหมือนกับคนมาชมเขาว่าเออเหมาะสม แบบว่าคู่ควรแล้วอะไรอย่างนี้เออ
เขามาการันตีให้ คุ้มค่าที่คุณคู่ควร
อ๋อครับ
เออ
ครับผม ก็อย่างที่โอบอกครับน้องก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็แบบงานเขาก็เยอะด้วยช่วงนี้เขาก็ทำหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย การที่มันมีคอมเมนต์แรงๆบางทีเขาก็อาจจะแบบเอาเก็บไปคิดมากได้
มาที่คอมเมนต์สนุกปากแบบนี้พี่จันจิคิดว่าอยากจะใช้ กฎหมายอะไรตัดสิน
น้องก็คงไม่ถึงยังไม่ถึงจุดนั้นหรอกมั้งครับแต่ว่าก็โอก็แค่ถ้าโอเป็นในฐานะที่ผมแบบเป็นห่วงน้องเขาเนอะก็อยากจะบอกให้แบบถ้าแบบใครที่คอมเมนต์ก็อยากให้แบบ มี limit นิดนึงหรือว่าแบบเรียกว่าอะไรอะครับคิดถึงใจเขาใจเราบ้าง
เขาเคยร้องไห้เราเห็นไหม
เขาเครียดนะครับก็มีเศร้าจริงๆแหละ
ประมาณนี้โอเคครับขอบคุณครับ
จ้ะ ฝากไว้ด้วยนะครับฟู้ดทักรักหมูเด้งอ่ะ
เอ้ย นี่แหละกำลังจะถามเลย
วันที่28สิงหาคมนี้ครับจะเข้าโรงแล้วฮะก็ฝากคนไทยอย่าลืมอุดหนุนหนังไทยกันเยอะครับช่วงนี้ครับหนังไทยเข้าเยอะเลยโดยเฉพาะฟู้ดทักรักหมูเด้งนะจ๊ะ
เป็นหนังครอบครัว
วันนี้พามาด้วยค่ะ
อันนี้บูเด้ง
อันนี้ไม่ใช่
เอาหมูเด้งเหรอจ๊ะ
แม่จนนะไม่โอ้ถามจริงเราได้ค่าตัวไหมหรือว่าเราเล่นฟรี
เออ
เพราะหลายคนรู้สึกว่าตั้งแต่เขาดิวเรามาจนเขาหลอกเราขายเสื้อจนทุกวันนี้เราเป็นพระเอกของเขาแล้วเราได้ค่าตัวไหมหรือว่ายังไงพูดเลย
เขาแซวไง
เอาว่าเขาจ่ายจนผมทำให้เขาทุกอย่างเอางี้ดีกว่า
จริงเหรอ
ใช่
จ่ายกว่าปกติเหรอ
ที่สุดก็คือเลี้ยงดูทุกอย่างพาไปกินข้าวทุกอย่างอะคือผู้กำกับผมแน่นอนจริงๆ
แต่ในมุมที่นำเสนอคือพาเราไปตากฝนตากแดดนู่นนี่นั่น
อ่ะอันนั้นตอนถ่าย <laughs> ตอนถ่ายมันเลี่ยงไม่ได้ฮะ
อ่า อ่า
ครับไหว้ก็แล้วปักธูปก็แล้วแต่ฝนก็ยังมา
จริงๆผู้จัดการไอ้ผู้กำกับเขาดูแลเราดีไหม
เออ
ดีมากครับผู้กำกับแบบ ตั้งใจมากก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยฮะต้องไปให้กำลังใจทีมงานฟู้ดทักรักหมูเด้งแล้วล่ะจ๊ะ
เออ
28 สิงหานะจ๊ะ
เขาให้มาแล้วเขาจะเอากลับไหมล่ะเขาจะหลอกอะไรไหมล่ะ
คือเขาเอาไปเยอะแล้วด้วยแหละแล้ว
เขาต้องเคลียร์ตรงนี้บัญชีทรัพย์สินให้ละเอียดมันคือยังไง
ก็คือที่ผ่านมาอย่างเก้าอี้นวดหรือว่าไอ้ตุ๊กตาที่บ้านอะไรเงี้ยบางตัวก็ได้ฟรีแต่มาขายเพื่อนแสนกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาเป็นผู้กำกับเขาก็ให้คืนเพื่อนเขา
แต่ว่าเขาบวกล่วงหน้าก่อนที่
เขาได้เอาไปแล้วเขาก็เลยเอามาจ่ายตอนนี้
มันเลย
มันคืนทุนยังคะ
ยังไม่ค่อยคืนเลย
ให้กำลังใจเขาไงเพราะเขาค่อนข้างเครียดมากเพราะว่าฝนตกมันต้องยกกองมีค่าใช้จ่ายให้
ให้กำลังใจตลอดแล้วก็แบบคอยบอกเขาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มันก็เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยครับก็แล้วก็อีกอย่างมันเป็นเรื่องแรกของเขาด้วยที่เขาแบบเต็มตัวอะไรนอกจากแดงพระโขนงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองเขา ก็อยู่ให้กำลังใจเขาตลอดครับไม่ว่าจะมีอะไรก็จะช่วยเหลือกันอะไรเงี้ย
จริงๆโอ้กดดันมาเพราะว่าเขาคาดหวังว่าโอ้มามันเป็นพระเอกพันล้านมาก่อนมันจะต้องมาช่วยหมูเด้งเขา
ผมเชื่อเหลือเกินว่าหนังเรื่องนี้มัน มีพลังงานที่ดีมากๆครับแล้วก็เป็นการแบบรวมตัวคนที่แบบรักหนังอะไรเงี้ยแล้วก็แจ็คก็เป็นคนที่รักหนังมากๆอยากทำหนังดีๆออกมาก็ผมว่าเรื่องนี้น่าจะถูกใจคนไทยแล้วก็อยากให้คนไปสนับสนุนกันเยอะๆครับ
ไม่งั้นพี่ถามเรื่องหนึ่งเรื่องหนังที่ครบรอบพี่โชน
จ้ะ
ปีนี้ครบรอบ15 ปีป่ะใช่ไหม
จ้ะนานแล้วเหมือนกัน
นานแล้วจ้ะ
จ้ะ
เป็นไงบ้างมันความทรงจำของเราเป็นยังไงบ้างกับพี่โชน
แต่หน้าไม่เปลี่ยนเลยนะคะ
โอ้โหกับพี่โชนก็ปีนี้ก็15ปีแล้วครับก็พูดไปก็ไวเหมือนกันครับ ก็รู้สึกก็ยังเป็นหนังที่แบบ มีแฟนคลับคิดถึงโออยู่ตลอดเลยครับโอไปไหนก็ยังมีคนเรียกโอพี่โชนยังแบบหนูเป็นน้องน้ำนะน้องน้ำไปไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เรามีน้องน้ำเกิดทุกรุ่นเลยป่ะเกิดทุกเจน
มีน้องน้ำเกิดทุกเจนแล้วก็รู้สึกว่าแบบเรา happy ครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เล่นเรื่องเนี้ย
มันเป็นยังไงบ้างหลายคนบอกว่าแม้วันนี้ให้โอกลับไปใส่ชุดพี่โชนโอก็ยังใส่ได้พี่โชนเล่นบาสได้ไหม
ได้ครับผมยินดีครับ
คิดว่าหน้า
ผมไม่เกี่ยงงานอยู่แล้ว
ไม่คิดว่าหน้าเราเพราะคนบอกว่าหน้าเรายังเหมือนเดิม
ก็อาจจะเป็นรุ่นพี่ที่ซิ่วมาก็อาจจะได้ ก็ยังได้อยู่
ซ้ำชั้นเหรอ ซ้ำแล้วซ้ำอีกเหรอ
เรียนมัธยมเลยนะซ้ำชั้นอย่างนี้เนาะ
<laughs> อะไรอย่างนี้
เออ
ใช่ครับผม
จริงๆมันให้อะไรกับเราบ้างกับพี่โชนในวันนั้น
โอ้โหได้ให้เยอะมากครับอย่างเรื่องสิ่งเล็กๆก็จริงๆอีกหลายเรื่องนะครับแต่สิ่งเล็กก็เป็นเรื่องนึงที่แบบ มีชื่อเสียงไปหลายประเทศมากๆอย่าง
ไปเมือง เบิกทางให้ไปเมืองจีนเลยมั้ย
ใช่อย่างที่ไต้หวันก็มีได้ทำรีเมคด้วยครับแล้วก็ ใช่ครับก็ยังเป็นหนังที่ทุกคนยังดูถึงทุกวันนี้แล้วก็ยังแบบชื่นชอบอะไรเงี้ยครับโอ้ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆ
แสดงว่าถ้าโอ้กับใบเฟิร์นกลับไปใส่ชุดนักเรียนตอนนั้นก็ยังได้
ตอนนี้เหรอฮะ
ตอนนี้ไปใส่ตอนนั้นน่ะ
ได้สิจ๊ะ
เพราะว่าหน้าเรายังเป็น
เหมือนเดิมสิคะ
แล้วก็เป็นเด็กซิ่วนิดนึงอะไร
โอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่หน้าไม่เปลี่ยนเลย
อินเสิร์ตไปแล้วใช่ไหม
ยังค่ะ
อยาก